เนาะ
ไม่
แม่น
ไม่หน้าใหญ่
พอไม่ดีนี่หาตัวปอดยากเด้
มีแต่โตละแสนละแสนโตใหญ่สั่นสั่นนี่
โอ้เจ้าไปจ้างเลื่อยนะเท่าไหร่ฮะ
แม่น
เม็ดหนึ่งมันก็สิบปลายพันแล้วจ้าเธอจะจ้างเลื่อยไม่ตัวเอง
แม่น
บอกลี่สิเอาอัน ทางชีเด้อไปก่อนเด้อ
โดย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 
เนาะ
โอเคโอเค
อ่า โอ้
เดี๋ยวเห็นไหมยัง
ขอขอได้เบาดิมามาขอจับใช้บาให้
ลาย
จังหวะนี้มันต้องมีสัง
อึ๊บอ่า
เฮ้ย
เอาช่องข่อย
พอแพทย์เอาสอง
บ่ยอมบ่เวียงได้แบบนี้
ทางชุมเฮากับสิถ่ายผู้ละคลิปซะก่อนเนาะ ตอนเฮ็ดน่ะสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องบ่มีเวลาสิตั้งใจเฮ็ดให้มันแล้วแล้วแล้วจังสิถ่าย
สบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะพี่ละ อยู่ในบ้านโพนสว่างพี่น้องเนาะ บ้านโพนสว่างอยู่พี่แหละแต่กะ มาเฮ็ดเฮือนแม่ตู้ท่าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ กำลังสิอ่า คนไม้คนตอกเข้ามากำลังสิม้างกำลังสิเฮ็ดพี่น้องเนาะ อ่าเฮาสิได้ถ่ายคนละคลิปพี่น้องเนาะก่อนที่ว่าเฮาสิเฮ็ด เนาะพอเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็สิถ่ายอีกคนละคลิปและรีวิวไปแล้วก็จัง อ่าให้เห็นอย่างละเอียดเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า จั่งใดก็ฝาก อ่า เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางด้านพ่อน้องแฝดแหน่เด้อและก็ทีมงานเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องจั่งใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนั่นแหละพี่น้องเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอามอบหมายให้โอนเงินโอนคำมาให้ต่อเติมแซมซ่อมแซมทางซานทาง เรือนของแม่ตู้ท่าทางเราก็สิเฮ็ดให้เต็มที่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายคลิปนี้ก็มีแต่ว่าไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ยผู้
พี่น้องเอ้ยมีสองประเด็น โดยสบายดีเด้อี
สบายด
โดย อ่า
อ๋อน้องแม็กบ่อยู่บ่
บ่อยู่ไปหากิซี่เพิ่นว่า
พอจะได้ยินเสียงทางเบาเวียงเพิ่นเสียงดังว่าซั่น
แม่น
โอ้คุยกับ
ถ้าถ้าน้องแม็กอยู่นี่สิบ่ดังปานใด
ต้องไปคนเอาเครื่องมานะ
แม่น
อ่า
เฮาสิคุยกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
ฮะ มาป้าไปคนเครื่องมาให้ชานนะ
โดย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 เอ้าเดี๋ยว
โดยโดยโดย
เครื่องพ่อแพทย์นี่นะ
ให้
อ๋อ
บ่าวจอยอันนั้นเนาะ ตั้งไว้นำ
คือว่าอัน
ไว้ในเด้อ
บ่าวจอยกับบ่าวเวียงคุยกันถ่าเด้อ
ฮะ อิหยัง
คนเอาไว้ในบ่เด้อเนี่ย
อ๋อเครื่องเครื่องเอาเข้ามาไว้ในละ
เด้อ
อืมพี่น้อง
คุยกันถ่าเด้อบ่าวเวียงเด้อ
โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยบ่จัก
อะไรนี่อะไรลูก
อ่าเราบอกร้านเรา ให้ร้านบัตรผู้นี้บัตรบ่ค่อยฮู้จักเฮาเว้าโดดเว้า อันนั้นแน่เนาะบ่จอยเนาะ
โดยโดย
เลยบ่จักหยัง
อะไร
เลยเพิ่นบ่ฮู้
อืมน้องไง อืมอืม
ไปไปมาละละมั่ง
มีแต่ว่าไม่ตู้ก็อยู่นี่แหละชุมเฮา
เออ
อ่าชุมเฮาบ่ได้เฮ็ดตัวนี้ ชุมเฮาเฮ็ดตัวนี้ คำว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้แหละมันมันบ่ได้เกี่ยวกันหยังกับเพื่อนใหญ่ มีแต่ว่าเฮาให้แจ้งให้เจ้าฮู้ซื่อ นั่งจับดีลูกเฮ็ดจับดีเก็บเข้ามา เก็บเข้ามาเออ เก็บเข้ามาไว้ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คำสิเว้ากับร้านน้อยกับร้านน้อยก็บ่จัก
แม่น
บ่จักแล้วมีแต่ว่าอันนั้นต่อไป ขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งว่าแมวนี่น้องแมวนี่มีแต่โตจะจอยมันหิวนะ
แมวของมันมาอยู่มันเองก็จัก
โดย อาบก็อาบน้ำอยู่นี่
แม่น
กินก็กินอยู่นี่แต่เราสิตักกินเองเราอาบเองเราเฮามาเห็น
แม่น
มาเห็นอยู่กับเด็กน้อยว่าผู้นั่นว่าผู้ผู้ใหญ่แน่คือ
คอยหัวหลังแล้วก็อาบ
อาบอยู่ในอาบเองบ่
นะ
อืม
อันนั้นปวด ปวดใจนี่ คือขี้จะออกปะขี้บ่ออก
อืม
อืมนะ
ออกขี้ออกแล้วยังปวดอยู่
อืม
จะเป็นไม่ได้
หุงได้ข้าวมื้อนี้นะหุงให้แม่ตู้ได้ข้าวนะ
แล้ว
เบิ่งเอามาเบิ่งอยู่ให้บ่าวเบิ่งอยู่ อ๋อนะหุงเป็นอยู่เด้ขาวสวยอยู่พี่น้อง
อืม
วิบ่ยังซื้อทัพพีมาให้เพิ่นตักตักข้าวหุง งามอยู่แซ่บอยู่บ่กินข้าวอันนี้นะ ฮะ
อัน
อัดไว้ แซ่บอยู่บ่กินข้าวนี่นะแม่ตู้
คอยหุงกิน
อ๋อ
เออ
กินกับหยัง กินกับหยัง
ป้า
กินกับลุงไม้
กับดอกไม้ ปลากระป๋องเนี่ยเราบ่กินบ่ ฮะคือว่าซื้อปลากระป๋องมาให้อยู่เมื่อวานเนี่ย
น้องบ่จักน้องเพิ่นบ่ฮู้
แกลงให้ลานแกลงมาให้
เออกินข้าวก็ หุงกับดอกไม้ต้ม
เราเป็นกันเลย
หน่อไม้มา อืม
หน่อไม้อันไหนเพิ่นเอิ้นดอกไม้
อืม
อ่าหน่อไม้บ้านเฮาน่ะหน่อไม้อ่าเนาะแต่ว่าทางแม่ตู้เพิ่นเอิ้นดอกไม้
อืม
อ่าแต่ว่าแบบว่า ไข่เนาะพี่น้องไข่เนี่ยอ่าถ้าทอดนี่เรากินกับน้ำมันบ่ได้น้องแม็กว่าต้องคั่วคั่วใส่น้ำเลย อาทีอัน มาคลุกใส่กับข้าวนี่แหละ
แม่น
ได้กิน น้องและน้องเจ้าว่าสิตำมาหุ่งบ่เมื่อกี้นี่ เจ้าตำเป็นบ่
เป็น
ฮะ
เป็น
ตำเป็น เจ้าสิตำบ่ให้สิถ่ายเบิ่งตำให้เบิ่งบ่ ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ อ่า ลองเฮ็ดเบิ่ง นั่งอยู่นี่แล้วเป็นไง
แม่ตู้นั่งนี่แล้ว
นั่งอยู่แล้วมีตู้นั่งนี่นะ
อะไร มี
โอ้ยพี่น้องแน่หน่อไม้เพิ่นต้มนะเต็มหม้ออันนี้แหละตู้กินกับข้าวหุงเนาะพี่น้อง
จะถ่ายน้ำกัน
ไว้น้องเห็นเนาะ
มันงามเนาะ
ด้วย
แอบมีแห้งได้นะพี่น้อง
อันนี้พอน้องเพจไม่นะไม่ไม่จิกแค่แน่ได้
ไหน โอ้ไม่จิกนี่คักนะ คัก อ๊บอ่ะ เอาเครื่องมือเข้าไปก่อน สายไพ่ได้คือบ่ให้ไปให้เนาะนี่มาเนาะ
เออเดี๋ยวจะให้ก็ได้น้องเป็นเลือก
ไปเฮียเอาไปเฮียเอาไปโดนเครื่องมือเจ้า
เอาไม้ลงมาโฮมกันครับ สุดท้ายนี่
เดี๋ยวว่าโอลี่ที่เอาชังกะสีเด้อไป จังเบาพี่น้องเอ้ย เนาะ แนวนักมาให้แต่พ่อแพทย์ อ๋อแม่นแท้ ไม่ยังไม่กุ้งบ่น่ะ
กูจักแล้วซื้อมา
เออ หมอกุ้งนี่ก็แน่นได้หมอกุ้ง
แรง
ก็แต่หมอกุ้งนี่มันยากยากมันกระป๋องเนาะ
ไม่
แม่
ไม่หน้าใหญ่
พ่อไม่ดีนี่หาตัวปอดยากเด้
มีแต่ตัวละแสนละแสนตัวใหญ่นี่สั่นจำนี่
โอ้เจ้าไปจ้างเรื่อยนะเท่าไหร่ฮะ
แม่น
เม็ดหนึ่งมันก็สิบปลายพันแล้วจ้าเท่าจะจ้างเรื่อยไม่ตัวเอง
แม่น
บอกลี่สิเอาอัน ทางชีเด้อไปก่อนเด้อ
โดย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 
เนาะ
โอเคโอเค
อ่า โอ้
เดี๋ยวเห็นไหมยัง
ขอขอได้เบาดิมามาขอจับใช้บาให้
ลาย
จังหวะนี้มันต้องมีสังกะสีบ่เป็นเหล่าขาวพี่น้องเอ้ย
อึ๊บอ่า แม่น คือว่าอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ นี่เลยเป็นไม้กัน พี่น้องเลย โอ้ปลากระจาดสามมันอยากเปียกเนาะพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นอันนั้น เด้อพี่น้องเนาะ
พี่น้อง โลยพี่น้องเลย
จนที่เที่ยงล่ะพี่น้องเลย ยังบ่ได้ลงมือให้เฮากันเนาะ
มากับเบิดลายเติบ
ว่าเร่งมือสิให้มันแล้วอยู่พี่น้องมาเฮ็ดชานเฮ็ดหยังก็ได้
บ่ทันสรุปว่าเบิดเท่าไหร่พี่น้องเลยทางเฮาก็
ไม่
เสร็จสิ้นงาน
เอ้าเดี๋ยวพ่อแพทย์สิไป
ตัวนั้นตัวนั้น
ขนไม้ขนหยังไปอีกเนาะพี่น้องเอ้ย
ประมาณเท่าไหร่พี่น้อง
จะได้ขนไปทีละอันสองอันนี่ละ
ใจแล้ว ได้เหลือสะพานบุญพี่น้องเลย
เดี๋ยวเรียงสิขอตัดคลิปก่อนเด้อหน่อยหนึงเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิคนไปช่วยยังยังบ่ได้นั่นเดี๋ยวสิคนไปช่วย
ทีมงาน
ตัดคลิปก่อนเด้อ
พี่น้องเลย
ว่าไงหรอกเนาะ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ทางทางทานยังบ่ได้มั่งอยู่
ป้า
นะพี่น้องเลย เลย
นี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคนไม้ไปใส่แพทย์กัน จากอันหนึ่งพี่น้องเนาะ ไม่ใส่กัน คนไม้ไปถัด
ลบเขาไว้นี่เนาะบอกพี่แฟนเนาะ
แม่น
หัวมันเนาะ
โอ้พี่น้องเลย
บ่ให้มันจังบ่ฮอด
นี่แหละเนาะพากระจายสองอัน
เอาขึ้นเนาะ
เดี๋ยว
สามอันนะพี่น้องเนาะ ถือมา
ประมาณจังหน่อยก็ได้นะเพราะว่ารถผมมันยังสิไปข้างนั้นอยู่ ผมมันสิยับไปพุ่นได้เด้อเด้ อ๋อได้มาแล้วนี่ได้มาแล้ว ใจออกเบิ่ง แม่นบ่ ดีใจบ่ ดีใจ อ๋อ
พี่น้องเลยเนาะ เอาไม้ออกก่อน ให้นะพ่อน้องแพทย์เดี๋ยวบอกนี่สิครับรถเขาห่มก่อน ดับแรกเนาะ ข่อยบ่ได้ปิดกล้องนะนี่ข่อยขับรถนี่
เอาเฮ็ดเองก็ชอบเองถ่ายอีกคนละคลิปพี่น้องถ่ายคนละคลิป แล้วแล้วเราสิไปบุกเฮ็ดเราสิบ่มีเวลาถ่ายได้ป่ะพี่น้อง เสร็จซับแล้วงานเมื่อจังสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้เดือนใหญ่อีหลีนี่ สั่งแก้วยังนะ
โดยมาไปเบิ่ง
สั่งแก้วยังสิไปนะ
กันเลยพี่น้อง
โน่
บอกนี่ขอที่ต้องขอให้นะ
นี่พี่น้องแต่ว่าแดดมาฮอดกับบ่ได้เที่ยงพี่น้องเอ้ยเพื่อเลาะซื้อไม้ซื้อหลายอันหลายอย่างเนาะ
สบายดีเด้อพ่อ
อ่าเอาสบายดีเด้อ
โน่
มันบ่มีผู้จับกล้องบ่ นี่เราพี่น้องเลยรถหุ่นใด รถคันนี้เป็นรถไว้ลุยงานแบบนี้โดยเฉพาะ
ได้ปะพอจ้ะ
เนาะถ้าเกิดว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดที่เบิ่งเห็นเนาะอยาก
เออ
ให้เป็นสะพานบุญแก้นั่นแก้นี่หรือว่า
ได้ปะ
ไปไปเลย
คนนั้นคนนี้
โอเค
รถคันนี้เป็นคันลุยพี่น้องไอ้ทีมงานเขา
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพอแพทย์สิยับกล้องก่อน
รถทีมงานเขาก็ว่าได้นะพี่น้องเดี๋ยว
เดี๋ยวทางอันเบาลีเพื่อจะเอารถเข้ามา
ดอยดอยดอย อ่านี่
อ่า
เครื่องไม้เครื่องมือครับ
มันฮ้อนเนาะพี่น้อง เอารถเข้าห่มก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ
เก๊เก๊นั่งเครื่องเครื่อง
พอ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  โอเค
สายปืนสายไฟเป็นสวรรค์
แบบว่าเฮาย่านแดดถึก
เครื่องไฟฟ้าเขามีครบหมดแล้วเฮ็ดเกี่ยวกับไม้เพื่อน
ถึกกระตุกน้ำแล้วมันจุดรวงแสงมันสิไหม้โลดนะ
อ๋อ
ซานพี่น้อง
โดยโดยโดย
อ่า เอาครับก็สิได้คนแบกไปก่อน
โดยเอาเครื่องมือไปก่อนเนาะบอบอส
เครื่องไฟฟ้า
อ่าตัว
ให้บ่ได้จับกล้องให้บ่
อ่ะให้บอลีจับอยู่ เดี๋ยวพอแพทย์จะไปค้นเนาะพี่น้องเพราะว่าเอาสิจับกล้อง เบิดกับอันนั้นเลย
บ่ได้เวียก
แม่นงานเนาะสิบ่เลินเดี๋ยวเอาสิให้บอลีจับแล้วเอาสินั้นพี่น้องเลยแล้วผัดเปลี่ยนกันนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ พออัน พอแพทย์เมื่อยกะเบาลีเราก็
เอารอเวลาบ่ได้เลย
ไปค้นแล้วก็เฮากะพอแพทย์ก็มาจับกล้องแบบนี้นะพี่น้องเลย
งานคือต้องให้รวดเร็วอีหลีงาน
แม่นเอ้าบอลีจับกล้องนี่เด้อ เด้อ เดี๋ยวสิช่วยกันพี่น้องเลย
ถ้าอันนี้มีไผเสียบอยู่บ่
โอ้ โอ้
ด้วย
อันเข้าไปนำให้บ่
แม่น นำบอกเขาไปนำให้ บ่ได้แห้งอีหลีพ่อน้องแพทย์เนาะ
โดย กล่องเขาได้บอลีให้
แต่เจ้าเคยอันบักไว้อยู่ทานเด้เนาะ
นี่ ผมเคยเผาถ่านเผาหยังมาก่อนจุดเริ่มต้นก่อนตอนนั้น
เสียค่าไฟให้เพิ่นเดือนนี้
จ้าจ้า
ว่าเราเฮ็ดงานสะดวกเด้
ดีใจบ่ ดีใจบ่ มีแต่ว่า แผนการ ว่าสิอยากอยู่พร้อมแต่ว่ามัน มันเที่ยงอยู่นะที่จริง
เนาะพี่น้องนี่เด้ ไม่เขาสิคนมาแล้วสิตอกนี่ชานนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัวนี้ก็บ่มีเสานี่พี่น้องเนาะนี่ แล้วสิ เอาเสาใส่ให้ละเอียดสามเสาพี่น้องเนาะ เอ่อสิได้มั่งออกเบิดแล้วแถวนี้ก็
เราก็ดีกว่านี้เนาะพี่น้อง
แล้วสิจัดให้เราใหม่
ดีกว่านี้
แล้วก็สิมุงอีกพี่น้องเนาะ ให้ทางแม่ตู้เพิ่น
ไปดีมาจุ๊บจ้ะ
นี่ละพี่น้องเอ้ย
ไปดี
โอ้งบกัน เนาะพี่น้องเกือบจนนั้นพุ่นละ
ลายนัวจะดีเธอมาลายนัว
เพื่อหมด เพื่อสิพอว่าซั่นซะ
ว่านัวมันมาตุ๊บกันนะอะไรชี้ได้
อ้าโต
ลายนัว
โดยพูดทางบ่าวบอดเพิ่นก็ได้
เทียบมาเท่า
นิ่งสายพื้นสายไฟไปอยู่
เดี๋ยวเฝ้านะเฮียบ่พอเสียบได้ แห่บ่
อันนี้นะ
พี่น้อง
เอื้อยดาอันนี้นะเป็นลูกเอื้อยเอื้อยของแม่เฒ่า
โดยโดยเอาเอาเอาสบายดีก่อน
ไปสบายดี
โดย
ลูกเอ้ย
เป็นลูกเอื้อย
เออ เออ เพิ่นน่ะเป็นลูกเอื้อย ของแม่เฒ่านี่นะ
อ๋อ
ญาติกัน
โดย
เออ
พี่น้องกันเนาะ
เจ้าพี่น้องกัน
เจ้าเที่ยวมาเล่นดูอยู่บ่
เอ้ยมาวีผมมาตบเสื้อผ้าให้เพิ่น
อ
โอ้
ฉันก็น้อยอยู่
ืม
แสดงว่าเพิ่นอยู่
พอง่ายๆเจ้าเป็นหลานเนาะ
เจ้า เพิ่นน่ะเวลาเพิ่นไปเพิ่นก็ไปอยู่นำเอื้อยนี่แหละ
อ๋อ อืม
ก็ให้อันแม่ให้เอื้อยฝากเอื้อยนำมาแล้วเนาะ
เจ้า
แม่ฝากเอื้อยเบิ่งแยงนำ
แนวใดก็
ขนาด
เวลาเพิ่นบ่มีเสื้อผ้าใช้แล้วเอื้อยก็มาชักให้
อืม
แล้วก็มานุ่งส่งให้เพิ่น เอื้อยก็ได้
อืมอืมอืม
ลูกเจ้าบ่ผู้เป็นอันกะ
เอื้อยก็ เอื้อยปัดคาลูก
ลูกเป็นหยังน่ะ
น้องเอ้ยอ้าวลูกก็บ่เป็นปากนั่นแหละเป็น
เป็นได
เพิ่นบ่สมบูรณ์
โอ
เป็น
้
เพิ่น
โปลิโอบ่
เออบ่เป็นปากแอนหยัง
เป็นโปลิโอ
ขี้กะ
โปลิโอเนี่ยได
เจ้า
โปลิโอแบบว่าเป็นโรคผิดปกติแบบว่าทางร่างกาย
เจ้า
อืม
เวลาเพิ่นบ่บ่แข็งแรงแล้วเพิ่นก็บ่เป็นไปลูก
อืม
แปดเดือนเพิ่นยัง อันนั้นน่ะ
เป็นแบบนั้นนะ
เจ้า
เป็นแต่แปดเดือน
เป็นแปดเดือนถ้าเฮามีเครื่องยังมารักษาเพิ่นแหละเพิ่นก็
มีชิ้นหาย
เจ้าหายแล้วบัดนี้
อ๋อ
บัดหมดอันนั้นบัดเป็นอีกเดี๋ยวนี้ก็นะจังจอยพอง
จักปีแล้วก็
ชาวเอ็ดปีลูกเอ้ย
โอ
ลูกกก้
โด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  สาวเอ็ดปี
แม่เราบ่ได้ไปใช้เอื่อยนะ
ขออนุญาตเฮ็ดเด้อ เฮ็ดนี่นะ
เจ้า
โดย
เพราะว่าเราต้องขออนุญาตเจ้าก็เป็น
เออ
แม่น
หลานแล้ว
แม่นขออนุญาตนำเจ้าเมียนเครื่องเมียนของ
เจ้า
เพราะว่าบอกเขาไปนำเจ้าของเฮือนเขาอยู่
ทั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ
เจ้าเจ้าของเฮือนนะ
เนาะเขาจะ เจ้าเขาไปใช่
สี่โมงได้น้องเอ้ยเขายังมา
ป้าจะชิมานะ
ไปรับจ้างบ่
เออ เพื่อเลิกงาน
คือน้องอันนั้นได้น้องแม็กได้ใช่
น้องแมทไปหาขี้ซีพวกนั้น
ป้าต่อ
จากสี่จังโมงแล้ว
ไม่ใช่อันเล็กแสลงนะเอามาแล้วบ่
อยู่หันแล้ว
ยังท่านเอามาบ่บอส
งัดงัดงัด
ขอเพิ่งอิงน้องได้
เบิ่งเลยนี่
โดยโดยโดย
แล้วเนาะ
โดยโดยโดย
เบิ่งกันเบิ่งกัน
นี่โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นเด็กแสลงบ่นี่
เล็กสแลงบ้านเฮาเอิ้นน่ะ
เล็กงาด
เล็กงา
เอาเอาเอาบอกว่าจับกล้องโอ้เจ้าเสียวเล็กแสดงครับคอยสิไปแบกเด้
ฮะ ฮะซะ
ได้เนาะพี่น้อง
เลย ทีมงานเขาก็มาครบ
บ่เวียงเอาใหญ่นี่บ่เวียงนะ
โอ้คนฮึกได้เพิ่นนะ
คนฮึกเด้
เอ อ ต้องห่วงเพิ่นนะบ่แพทย์ก็บ่ยอมอีก
บ่ยอมบ่ยอมข่อยนะ
เอาใหญ่คือกันอีก
บ่เวียงเอาใหญ่ข่อยต้องเอาสอง
โอ้
นี่
เฮ้ย
เอาสองข่อย
พ่อแพทย์เอาสอง
บ่ยอมบ่เวียงได้แบบนี้
ทางชุมเฮากับสิถ่ายผู้ละคลิปซะก่อนเนาะ ตอนเฮ็ดน่ะสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องบ่มีเวลาสิตั้งใจเฮ็ดให้มันแล้วแล้วแล้วจังสิถ่ายให้เบิ่ง
เดี๋ยวเบานี่ ไปช่วยเด้อ
โดย
ไปสิจบคลิปนะบ่สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
โดยสบายดีเป็นมือกล้องให้พ่อแพทย์
สบายดีเด้อ
สบายดี ฮ่า
ฮะ
เอา
โดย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 
เอา สบายดีเด้อทางเอ้ยนี่
เอาละ
อ้าว ฝากกระจาดได้บ่เอาป่ะ
แล้วจะมาเอานะ
เดี๋ยวจะเอาเฮ็ดมันดังสุด
อืม
ไม่กูจะ ฮะ แค่นี้
ผ่า ผ่าผ่าผ่าไม่บ่จบ ผ่าไม่บ่ได้ชุดละ
ต้องงานเอาอีก หนึ่งสองเส้นสองเส้นถูกไปจงไว้ โอ้โหแท้ ฮอนแฮง เอาเนี่ยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กัน ต้องคนไม่คนตอกมาเมื่อไรพี่น้องเอ้ย อ่าพี่ โอ้ทางบ่วัดงัดงัดแต่บ่วัด
อาบน้ำดิ วันนั้นรู้อาบน้ำ
พ่อน้องแพทย์เอา
อ่า
นี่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 อยู่เฮือนนี่
ในรถ
อยู่พี่ข้ามอยู่พี่
บอกว่าในรถผู้ผมบ่ได้เอามา
เอออยู่รถอยู่รถเอาค้อนมาเลยตู้เด้อ
เออ
แต่บ่วัดมา
ฮะยืนงัดอยู่ล่างมันจะหมดตกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวงัดนี่
ง่ายกว่านะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้ยู่พร้อมแปลว่ามันเซมันก็บ่ได้เซปานใดเนาะ
มันบ่เซฟปานใด
ซีแต่ชานนะชาน
เซแต่ชานซื่อๆ
มามา
มันมาตรฐานอยู่พี่น้อง เซบ่ซ้ำมาเถียงแบบลุงเวียงซัก ออกเด้อออกเด้อคนน้อยเด้อ ไปเล่นอยู่เด้อคนน้อยเด้อ
บ่วัดบ่ไปเขาพูดนี่นะ
อ๋อมัน
เออตัวนี้บ่
เอาสิงัดน้ำมันนี่ออกเลย
อ่า
ลองได้แบบว่าได้ มันมีน้ำลายได้เวลาเขามั่งไปดิ
แม่น
เออมันจะง่ายเต็มอยู่บ่เนี่ยระวัง
ระวังระวังตีนเด้อ
อัพให้งัดแล้วออกเลย
เอ้า บ่มีเด้บ่ได้มีคานได้นี่ใช่ป่ะนี่
ฮะ
บ่ได้มีคานฟาดไปนี่บ่
เขาบ่เฮ็ดคาน
เออ ตัวนี้นะมิแต่ว่าจงไว้รถนี่ตัวนี้ตัวกลางนี่
ตัวนี้
เดี๋ยว
มันแน่นแฮง
ก็สิ บางเบิ่งก่อนได้กันเนาะพ่อแพทย์
นี่นะ แน่นแฮง
ต่อกันว่านี่
เก็บไว้จับเจือตัวนะอย่าเอาปนหมู่พ่อแพทย์แล้วเฮายังสิเก็บมาตอกอยู่ได้มันสิ เล่มยากเนาะ ต้องพักต้องแยกไว้
ว้านุ่งนุ่งเราก็ถือเลยนี่ ถือไม่เท่าแล้ว เวลา เวลา มาเบิ่งดูนี่แก้ก่อนมันมาถือนี่ ลานหนึ่งลายนี่ เยอะ สินุ่งบ่สิน เอาเด็ดไป
แม่น
ออกออกนิดหน่อย เออ บอกยังจะกินเป๊ปซี่บ่ เออมันแฮง ถึงค่าสร้าง
ฮ้อนฮ้อนอะดีโอ้ต้องกินน้ำเย็นๆเป็นจอกเป๊ปซี่ก่อน
แม่นค่าสร้างบ่ได้ก็ลุยแล้วก็ซื้อเป๊ปซี่กิน นะ
บอกว่า
เฮ้ย
ตัวนี้ด้วยฮะ
งัดงัดงัด
เอาเอามันส่วนนั้นเนาะฮะ เบา คุณค่าส่วน
แต่มันยาวแห้งได้นี่ของบาบัด มึงเนี่ยเฮือแต่ละคน
โอ้ฮ้อนพี่น้องเลยเนาะ
ถือว่าทางทีมงานแต่เฮานี่สายบุญก็วัดผู้หนึ่งไปสู่น่ะเนาะ
โดย
เรื่องสู้นะ
โย่
ตีกันแล้วบ่ดิ
จังนาทีฮะ
ว่าแม่นมันอุบัติเหตุ
สิบห้า
มาเกือบ เจ็บตัวพอแพทย์เนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆเกือบไม่รอดแบบนี้เนาะ
อ่า
อันนี้เป็นอะไรเขาสิตัดออกเนาะ
แม่
อืมแต่ห้องนี้ ไปไปดิเอ้ากล้องใครกล้องมัน
เอาพี่น้องเอ้ยนี่เด้
ใช่มันจบคลิปเลยเฮียว
นั่งว่าวน้ำไม่ตู้เพิ่นจักน้อย
จบคลิปแล้วเราจะลุยงานเต็มที่
อ่าน้องเลย
อ่า ถ่ายให้จบงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้
เอา
อันนี้ก่อน
ล่างเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฮ้อนแฮง
ลูก
อ่าพี่น้อง
ขออนุญาต เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อมันนี่บุกแถวเฮือนนี่เด้อ
เนาะ ขออนุญาตเด้อพี่ตู้เด้อ
บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้า
โดย
ของเทียงของเฮือนเนาะปู่ย่าตายายแต่สมัยก่อน
แม่น แม่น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 
บ่ให้เพิ่นให้ใช่เฮา
โอ้ยเนาะแม่ตู้เนาะ
มีบ้านอยู่
เออ ขออนุญาตนะมันละ
โดย
ได้เอ้ยกินนี่นะเอ้า
เป็นได้ไหมเท่าเห็นไทเฮามานี่ดีใจอยู่บ่
ครับ
ดีใจบ่
เราบ่ได้ยินพี่น้องต้องขออภัยนะ
โอ้ขอโทษขอให้น้ำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพอแผดห้องใส่อยู่หักเราบ่ได้ยินเนาะ
คลิปนี้ก็เฮาสิ
หนักๆแน่
ถ่ายซ้ำนี่ล่ะบัดแล้วเพิ่นน่าจะขี่
อ่าตัว
จักนี่
เนาะพี่น้อง ปีนภาพมาปานนี้ก็
จักนี่เด้อ
มาพี่แหละ เดี๋ยวอัน พอน้องแฝดทีนั่นก่อนพี่น้องเนาะ พอน้องแพทย์สิ จบคลิปก่อน เพราะว่าขนไม้ขนตอกเข้ามาแล้วก็งัดเอียงออกมาออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย และ
แสดงว่ายามเข้าได้นี่แต่ฝนตก
สิพากัน เฮ็ดพี่น้องให้เต็มที่เนาะเร่งมือ
ไวดอกไปเบิ่ง
และ
มันได้ลงมือเฮ็ดก็ไวอยู่
บัดมันแล้วอีกเทื่อนึงเฮาก็จังสิถ่ายรีวิวอีกพี่น้องเนาะก็คือจบพี่น้องเนาะ
มันสิช้าพุ่นก็ห้องก็สิช้า หากแต่ว่าก็บ่ช้าปานใดเฮาบ่ได้ตกเนาะ
ก่อนเฮ็ดและกำลังเฮ็ดหั้นนะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ย
ยังกินหวาน
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งโปรพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอแฟดก็สิขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีเด้อ
อ่า
โดย
น้ำเย็น
เอ้า
แม่นแม่น
เลยสบายดีขนาดเนาะ
พักผ่อนกินน้ำเย็นก่อนจังหน่อยจังพากันลุยเต็มที่จบคลิปเลยพากันลุยเต็มที่เลย
เปิดกล้องมา โอเคพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาก่อนสบายดีสบายดีพี่น้อง
พอยานบ่แล้ว อาจสิบ่ได้